อัปเดตคิวงานอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องซันวงศธรยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 4 กันยายน 2567 พรุ่งนี้น้องซันมีคิวงานที่ลพบุรีนะคะ โพสต์จาก Facebook ซันวงศธร FC 5 กันยายน 2567 ร่วมร้องเพลงในงานไหว้ครู ลิเกคณะพิเชษประเสริฐพร ประจำปี 2567 งานร้องเพลงณวัดธรรมิกาวาส อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี น้องขึ้นเวทีเวลา 19 นาฬิกานะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับของน้องซันวงศธรชาวจังหวัดลพบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันที่หน้าเวทีเยอะๆนะคะ ที่วัดธรรมนิกาวาสวงเล็บค้างคาว ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ขึ้นเวที 19 นาฬิกาค่ะ มาต่อกันด้วยโพสต์ที่ 2 นะคะ จาก Facebook น้องซันไมค์ทองคำ7 วันนี้ผมแข่ง 3 ครั้ง ผมกับน้องลีโอชนะ 1 ครั้งที่เหลือแพ้ครับ <laughs> ฮ่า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 ทีมงานของเรายุ้งข้าว พี่โอปอ น้องโบ น้องกราฟ ชนะ อีกหนึ่งโพสต์จาก Facebook ซันวงศธรออกกำลังกายสักหน่อย เสร็จแล้วค่อยปวดแขนคืนนี้ พร้อมอิโมจิหัวเราะนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลโพสต์คิวงานจาก Facebook ซันวงศธร FC Facebook ซันวงศธร Facebook น้องซันไมค์ทองคำ7ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ที่ลพบุรี อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องซันกันเยอะๆนะคะ